สวัสดีครับ แจก MP3 นะครับ คุณจะใช้ประโยชน์ในการตัดต่อคลิปวิดีโอเสียงประกอบคลิป หรือจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรก็ได้ครับ มีประมาณ ยี่สิบ ไฟล์นะครับ MP3 คือผมไปคัดกรองมาแล้วว่าเออมันโอเคเพราะนะ ไม่ไม่ต้องเปิดให้ฟังเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเสียเวลาครับ เสียงอาจจะแทรกเสียงดังเกินไปนะครับ เสียง MP3 เหล่านี้ใช้ประกอบคลิปนะครับ แหล่งที่ไปที่มาของไฟล์ MP3 นี้เดี๋ยวผมจะให้ช่องทางในการกดเข้าไปโหลด แต่คุณต้องไปเลือกนะครับ โอ้โห มีมากมายมากกว่า หนึ่งพัน คลิปเสียงนะใน YouTube Audio นะครับ แต่นี่คือผมไปคัดมาและผมใช้ประจำในการทำคลิปไม่ติดลิขสิทธิ์ใดๆนะครับ คลิปเสียงเหล่านี้ ผมจะฝากลิงก์นะครับ เอาไว้ใต้คลิป YouTube และช่องคอมเมนต์นะครับ หาเจอแล้วกดเข้าไปในลิงก์ มันจะเชื่อมโยงมาใน Google Drive ของคุณ กดเข้ามาแล้วจะเจอไฟล์ MP3 เหล่านี้ คุณต้องโหลดลงเครื่องก่อนนะครับ เปิดฟังได้กดคลิกเปิดฟังชอบคลิปไหน คุณก็กด สาม จุดนะครับ จากนั้นเลื่อนลงไป หาคำว่าดาวน์โหลดนะครับ คลิกดาวน์โหลดปุ๊บ รอมันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ดาวน์โหลดง่ายๆนะครับ บริเวณนี้นะครับ อย่าลืมนะ กด สาม จุดเมนูแบบนี้แล้วเลื่อนหาดาวน์โหลด จบข่าวเลยนะครับ ในส่วนแหล่งที่มานะครับ ให้คุณพิมพ์ คุณก็ไปเลือกดาวน์โหลดกันเอาเองแล้วกันนะครับ ทีนี้การใช้งานตรงนี้นะครับ ไปอย่างรวดเร็วเลยนะ ไม่ไม่กดเข้าไปดาวน์โหลดโชว์เดี๋ยวเสียเวลานะ การใช้งานคือแบบนี้ครับคุณผู้ชม ส่วนมากคือใช้แอปตัดต่อต่างๆ ผมแนะนำเป็น KineMaster นะครับ แอปตัวนี้ใช้ง่ายดาวน์โหลดฟรีใน Play Store และ iOS ผมใช้เพลงตรงนี้นะครับ ทีนี้อ่ะเดี๋ยวผมลบลบ สมมุติผมจะใส่เพลงนะครับ เริ่มต้นผมกดตรงนี้ครับว่า Audio แต่ว่าอย่าลืมดาวน์โหลดลงเครื่องก่อนนะ ไม่ใช่กดลิงก์แล้วเพลงมันจะเข้ามานะ โอเค เมื่อดาวน์โหลดลงเครื่องแล้วมันจะโชว์ขึ้นมาแบบนี้ใน เพราะว่ามันเป็นไฟล์ MP3 ไงคุณผู้ชม เลือกครับอ่ะเพลงโบวี่แล้วกัน กดเครื่องหมายบวก เพิ่มเข้าไปในนะคลิปของเรา มันก็จะมีเสียงคลอไปกับคลิป กดเครื่องหมายถูกประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ไม่ได้เน้นสอน KineMaster นะ เดี๋ยวฝากคลิปเอาไว้ในตัว ไอ มุมขวากดเข้าไปดูในครับ playlist เกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอนะครับ นี่คือโชว์การใส่เสียงเพลงนะครับ อย่าลืมนะครับ ก็คือเบาเสียงมันนิดนึง ฟังดูว่ามันโอเคไหมนะครับ ประมาณนี้จบข่าวเลยนะครับ ที่เหลือก็เข้าสู่กระบวนการเรียนรู้ของแอป KineMaster ในการตัดต่อต่างๆนะครับ คลิปนี้ครับสร้างแรงบันดาลใจนะครับ เกี่ยวกับการใช้เสียงเพลงประกอบคลิปต่างๆ คุณสามารถดาวน์โหลดใน YouTube Audio Music ได้ง่ายๆนะครับ และดาวน์โหลดเสียงที่ผมคัดกรองมาให้คุณนำไปใช้ลองไปฟังนะครับ ผมคัดมาแล้วก็ถือว่าโอเคครับ ประมาณ ยี่สิบ เพลง หวังว่าจะได้ใช้ประโยชน์นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์นะ ก็ขอฝากทุกคนนะครับ คอร์สเรียนออนไลน์สำหรับการตัดต่อการ branding marketing และ selling นะครับ ใครต้องการเรียนให้ผมเป็นติวเตอร์ โทรมาแล้วกันนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ